8 เคล็ดลับเลือกไข่ให้ได้คุณภาพ เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าไข่ถือเป็นสุดยอดอาหาร ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ราคาก็ไม่แพงหาซื้อก็ง่าย แถมมีวิตามินโปรตีนแคลเซียมเยอะแยะ แต่ไข่ก็เป็นอาหารบอบบาง เก็บได้ไม่นาน วันนี้หลีจะพามาดู 8 เคล็ดลับในการเลือกไข่ให้ได้คุณภาพสูงสุดมีอะไรบ้าง 1. สังเกตที่เปลือกไข่ ไข่ใหม่ ผิวเปลือกจะมีผงแป้งเคลือบอยู่ มีผิวขรุขระนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไข่เก่าเนี่ยเปลือกไข่ผิวไข่จะลื่น แนะนำควรเลือกไข่ที่มีเปลือกสะอาดไม่แตกร้าว 2. ขนาดของไข่ หากเลือกไข่ในเบอร์เดียวกัน ควรเลือกไข่ที่มีขนาดอ้วนกลมมากกว่าไข่ที่มีทรงรี เพราะเนื้อด้านในจะน้อยกว่า 3. สีของไข่ ควรเลือกไข่ที่มีเปลือกนอกสีนวล เพราะไข่เก่าที่ใกล้จะเน่าเนี่ย เปลือกจะมีจุดสีเทาดำๆ 4. เขย่าไข่ก่อนซื้อ ถ้าเขย่าแล้วมีการสั่นคลอนด้านใน แสดงชัดว่าเป็นไข่เก่า แต่ถ้าเขย่าแล้วข้างในไม่เคลื่อนไหว จะเป็นไข่ใหม่เนื้อภายในยังแน่นอยู่ 5. นำไข่ไปแช่น้ำ หากนำไปแช่น้ำแล้ว ไข่ใหม่จะจมน้ำลงไปด้านล่าง ส่วนไข่เก่า จะลอยสูงกว่าครึ่งหนึ่งของภาชนะ 6. น้ำหนักของไข่ ไข่ที่ดีนะคะ ไม่ควรที่จะมีน้ำหนักเบาเกินไป เพราะไข่มีน้ำหนักเนี่ยแสดงว่าเป็นไข่ใหม่ มีสารอาหารอยู่ครบ 7. ยกไข่ขึ้นส่องกับแสงแดด หากเป็นไข่ใหม่ จะมีลักษณะโปร่งแสง เวลาหมุน ไข่แดงที่อยู่ด้านในจะหมุนตามค่ะ แต่หากส่องแล้วมีจุดเหลืองหรือเทาภายในไข่ แสดงว่าไข่ใบนั้นมีการปนเปื้อน 8. สังเกตหลังการตอกไข่ออกมา ไข่ใหม่เมื่อตอกออกมาแล้วเนี่ย ไข่แดงจะมีลักษณะกลมนูน และมีเยื่อของไข่ขาวเกาะอยู่รอบไข่แดง แต่ไข่เก่าไข่แดงจะกลม ส่วนไข่ขาวจะเหลว และไม่จับตัวเป็นลิ่มนะคะ เทคนิคอีกนิดนะคะ ควรเก็บไข่และวางส่วนที่เป็นด้านแหลมลงในช่องแช่ไข่ จะทำให้เก็บไข่ได้นานกว่า เกร็ดความรู้สุขภาพดีๆมีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย